อาจ๋าจะถ่ายไปช่วยดิ
ฝาก YouTube ช่องใหม่ไว้ด้วยนะคะ
เอ๊ะ
หล่นลงไปแล้ว จับให้น้องใหม่ดิ มันเยอะมากเลยเหรอ
ก็กุกเลย
นี่ค่ะ วิถีชีวิตบ้านๆนะคะ
แต่พี่วันเหตุดิ มีแต่ตัวปลาเลาะฝั่ง ยี่ เนี่ย
นั่งรอ
โอ้โหน้ำลึกว่ะ
เดี๋ยวพี่แม็กโยนปลามาให้
แม่ก้นบาให้
ไม้จะซ่อนให้
หน่อย
อุ้ยน้ำลึกว่ะอย่าเที่ยง
ก็ได้จังดอกคนละกระสอบปุ๋ย ทั้งมือสองมือ
เมื่อวานเฝ้าจัด เอาแหหงายท้องหวานโอ้ยมันก็ไม่ติดด้วย
แรงยันเจ้าละ หวานน่ะ
เอาหลาย ได้บุหลาย
เอ๊ะทำอะไร
เงียบ ลงงมหอยเลย
แม่มันเรียกออยออย
มาแจกเลย นี่มาแม่วานเถียดทั้งเดียว วานไปเรื่อยยะให้
จะหว่านแหแตกไหมเนาะ
ไปเลาะฟังกันไปพุ่นละกลางๆพุ่น จากเส้นวะน่ะ
หว่านหัว
2-3 เมตร
หวยแม็กอะ
หลายเด้อพระขยงจะได้แกะช้า
เอาแห้งๆโอ้
โอ้
มาเด้อ
เอาน่ะ โอ้ยนอ
ได้กินไหมเนาะ
เอา
มึงเอายังแม็ก
ฮะฝาเลาะฟังเอากระเตงไม้ตอนไหน
เอายัง โอ้ยมันบ่ติดทุกคนมันบ่ทันมันหรอก
เนี่ย
มัน คุบเอา ปักบ่ทันมัน
เนี่ยแหละวิถีชีวิต
ๆแหละแกะครึ่งวันพุ่นละ
มือว่ะ
บ้านๆฝาก YouTube ช่องใหม่ไว้ด้วยนะคะ
มันเลิกเว้ยปล่อยไปก่อนเด้ เอาให้มันเข้าตา
พี่ก็ได้เนาะ
เสียงอย่างเสียงเพลงเสียงล้ำไผ่ไปตี
เสียงฟ้าเหรอ
ใครไปตีกลอง
ตีขึ้นฟ้าเนี่ย
ได้กี่ตัว
เทวดาตีบอกว่าคืน ไว้เฮ็ดพัน
เอาไว้อะ เสียตัวนึงในป่าน่ะ
แล้วมันคึ้มมานะฝน
อันนี้บ่ติด
ทางนู้นเขาไม่ให้ลงเหรอ
ทำนี้นึงไป
มันไม่มี
อะ
มันมาค่อนอยู่นี่หมด ถ้าตรงนี้มันลึกไง
โอ้เขาไม่ใช่เขาเอาไปหมดแล้วเหรอ
โอ้ย
เอ๊ะโยนไปต้องหลายตัวต้องเต็มกระติก
จริงไหม
นี่มือ
พี่โน
เลยเนาะ
สามมือสี่แล้วนะ
หอยกาบเต็มเลยว่ะ
อะไร
ไม่มีตัวใหญ่เลยเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ะลูกรักลูกรักดีว่ะ
โอ้มันซนขา
นั่งไงตรงตีนแกอะตัวหนึ่งอะ
อีกยังอ่ะ
ตีนตาอะ ตาขาวอะ
มันที่ซอน นี่เดี๋ยวกลับไปเอาอันนั้นดีกว่าว่ะ
เห็นแล้ว
อะไรแม็ก
เอ๊ะไอ้ที่ว่าไอ้ถุงอันนั้นอ่ะ
โอ้ยนี่มันเป็นเอ็นแต่เนี่ย
เอ็นอันนั้นบ่ค่อยติดเนี่ย
ฮะ
เอ๊ะพ่อใหญ่เนี่ยเล่นไม่ซื่อซะแล้วเนี่ยเอามือปืนมาช่วยแกะปลายังไงบุญหลายกันเนี่ย
เขาทำงานกันเป็นทีม พี่เป้ไม่ใส่หมวกอ่ะ
โอ้ยบุญหลายมากิโลมาชั่งเลยเมื่อวานเนี่ย
หน้าดำหมดดิ
เอาจริง
ทางใส่ถุงฟัง
มันชั่งใส่ถุงมาที2 โล 3 โล
อุ้ยไหนกระติกหนู
ในหัวยัง
หมดละพอนะยอมาปากเดียวพอนะ
กำลังไปเอาอีกสาม
โอ้โห
มันคือหอยอะไร
เดี๋ยวกลับบ้านแล้วผม
นี่แหละเขายกยอมันจะได้งอม
โอ้ก็เล่นตักเอาตักเอาท่านก็หมดแล้วเว้ย
ไปเอามาอีกไปยออะ เอะอะ เอาแกะ
หมวกพี่เก๋ซื้อไว้วันนั้นเยอะแยะอะวันงานบวชอ่ะ
ไง
อืม
วานให้บุญหลายเอาขึ้นไปก็20 กว่าโลไม่อยู่เนาะผู้ใหญ่เนาะ
พี่เป้หมวกตั้งเยอะ
ฮะ
ห้าวดึงตั้มห้าวเหีย เอามันมีเขาอ่ะนะ นั่นแหละห้าวดึงตั้ม มาเห็นจอมก่อน
รู้ว่าเต็มเลยอะ
วันข้าวเด้อมือ ข้าวก็มีแล้วน่ะ นี่แหละขึ้นมาตั้งนี่เลย
พี่เป้แล้วพี่เป้
ขึ้นตรงเนี้ยเนี่ย
อะไร
เป้มึงเล่นคืนวะ ไปเล่นอะไรอ่ะ
เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปดีนะ
มันจะซื้อนี่แหละ
เราไม่รู้เหรอว่าเขามาเอาปลา
ห้ามถอดนะ
ฮะพี่หนู3 วันก่อนนะเราไม่รู้เหรอว่าเขามาเอาปลา
มีนบอกอยู่แต่ไม่มา
ก็ใครยุ่งงาน
อืมเนาะ เอางานบุญก่อน
ใช่แล้วตมีก็พูดอยู่อีกเมื่อวานอ่ะชวนพี่มาอยู่แต่พี่บอกว่า
เมื่อย
ไม่คิดว่าเขาจะได้หลายคนนี้
ได้เยอะไหมจ๊ะที่รัก โอ้ เต็มเลยอ่ะ
อุ้ยดูกลับไปเอาอันนี้ดีกว่าว่ะ
แม็กไปเอาหมวกให้นะเป้ด้วย บ้านป้าหนูอ่ะ
เก็บไว้เรา คนบ้าน
ยะยะ
หูดูปลา
อ้าว
ไปเก็บเดี๋ยวก็ลื่นแล้วทำดีๆ พี่เป้เอากระแป๋งพี่เป้มาป่ะน่ะ เอาแล้วจะเอาอะไรใส่ป๋า
คุณเอ้ยขยงติดเสียนตะกุที่บานเยอะๆเด้อ
อืมอืม
โอ้
อืมพ่อ
โหจะขี้โคลน
<laughs> แล้วเราจะใส่กระแป๋งไหนอะ
ไม่รู้แล้ว เออไม่เอามาเอารถไปขี่รถกลับไปเอาไปให้บัว
บอกไอ้แม็กอะ
ไปไป
ไอ้แม็กไปเอาอะ แม็กแม็กขึ้นมาเร็ว ไปเอากระแป๋งมาใส่ เอาไปต้มเนาะใส่หน่อไม้อะ
ไปเอานั้นมา
หน่อไม้ส้มอะ
ของเขา
ไหนหน่อยดูหน่อย
ของตามินนะของตามิน
อันนี้ถังใคร
แทนได้หลายตัวมาปรากฏอ่ะ ฮะ
นี่ของยายเที่ยง
โอ้กลับ
แม็กไปเอาถังเร็วเราไม่มีถังใส่นะ
ไปขี่รถไปเอาถัง แม็กลงขึ้นเลยดิ
ไม่นะไว้อ่ะ
แม็กไปเอานี่มาแม็ก ถัง
เอาหมวกมาด้วย
เอาถุงมาดินะถุงมาก่อน เออ แม็กเร็ว
กูอีกแก
เออมึงจะไปเอาอะไรมึงก็เข้ามาเลยเอาไปเลย
กูว่าเราสนุกสนาน
เออมึงอยู่นี่แหละแม็กกับป้าไปเอาแป๊บเดียวถุงขาด
ป้าเอาหมวกมาด้วยป้า
ป้าหนูไปด้วย
นี่ใส่ถังนี้ก่อน
เหมือนตุ๊ดเลยอ่ะ
เอ๊ไปนั่ง
เออใส่แป๊บเดียว
เอ๊มานี่เร็วมากินน้ำเนี่ยกินน้ำไหม เนี่ยน้ำแดง อันนี้น้ำแดงอันนี้ชาไทยจะกินอันไหนฮะ ไม่จะถ่ายลง YouTube
เอามานี่ไปลูก
แหซิวยังโดดออกอ่ะ
เอามาใส่นี่เลย
เออก็บอกก็ใส่นี้ก่อน
กลับบ้านผมนะ
เป็นไงบ้างคะหลังจากดูวิถีเซียนหลัง
เอาห้อยไว้ที่
ยังไม่ได้คิดชื่อช่องเลยว่ะ
แกะเลย
ช่องอะไรดีออย
แม่เอาหมวกให้ออยด้วย
ป้าหนูเอาหมวกมาด้วยเด้อ
แหเขาให้มา โน่นคนโคราช
อร่อยไหมนี่น้ำแดงกินไหมเนี่ย
ขับรถพ่วงมันฝาก
เอาไปทอดอ่ะแล้วก็ตำกินกับส้มตำอ่ะโอ้ ได้เยอะเนาะ ขนาดว่ามาตั้ง3 วันแล้วนะ เขาไปทำอะไรปลาร้าเหรอ ส่วนใหญ่อะ
ทอดกิน
ทอดกินเนาะน่าจะมีไข่อยู่หรอ
ไม่เทียบ
นึกว่าไม่มานึกว่าอยู่บ้าน
โอ้หนาวขึ้นมาทิ้ง2 โล 3 โลเห็นบอก
ระวังมันตอดนะ
เออนี่นะ
มีหอยด้วยเหรอ ไปตกอยู่ไหน
มันจะมาหึ่มแห้มอะไร
เริ่มนัวแล้ว
จะตกก็ตกก็
พี่เป้เอานี้เอานี้นะ
เออรีบติดเด้อแหเอ้ยงั้นแพ้เสียมตะกรุดเด้อ
ปลานี่ชูชีเนาะ
ไม่เอาอะ
มาก่อน
ทอดต้องทอดกรอบๆระวังมือ
เออก็นั่น
หลังโคมเดียวคุ้มเลย
ดูนี่ครับ
โน่นโน่นโอ้ พอ
โคตรเก่ง
เออดู
สวรรค์
บี้
พี่เป้อย่า ยอมเขา
เสียปลาช่อนนู้น
โอ้โหปลาช่อนเขาเอาไปตั้งแต่วันแรก
2-3 ทีก็พอแล้วครับ
เฮ้ยเรามาหาปลากันนะพี่น้อง
เอาไม่แน่ออยเผื่อได้ล้านวิวทำไงอะ เผื่อได้ล้านวิวนี่สุดยอดเลยนะ แต่ต้องให้คนดูครบ1,000 ชั่วโมงก่อนอะ ถึงจะเปิดรายได้ได้
3,400มั้งมาบอกพี่ไก่เนี่ย
บาทนึงอ่ะ
ก็ประธานของคอยด็อกเนี่ยของคอยติดดีใจเพีย ติดตะปรากฏน้อย
นี่ค่ะ
เนี่ยพ่อใหญ่บุญแกกลับบ้านแล้วแกก็ยังฝึกมือปืนไว้แทนอีกเนาะ ไอ้หาพูดถึงพ่อใหญ่บุญนึกถึงแกเนาะตีไก่เนาะ นั่งเล่น
ใคร
ที่วังรัดพ่อใหญ่นั่นก็ไปอีกแล้วนะ
มันลึกป่ะวะ
ศึกนิมอน
เป้มันลึกปะ
พ่อใหญ่อะไรนะที่อยู่หน้าโรงเรียนน่ะ
พี่อยากลงมา
เดี๋ยวหนูเราจับปลาใส่กระติกไง เดี๋ยวพี่ออยจับปลาโยนให้ กลับบ้านเลย
ลืมซื้ออีกไหม
โอ้ยวานจังไดกับบ่อแตก
เท่าบอกคุณน่ะ
วางจังไหนก็บ่แตก
ผมอ่ะ
90แล้วก็ไปแล้ว
อยากลงมา
มันลึก
เพราะว่า90กว่า90เข้าไป
ออยเอามันลงด้วย
ไอ้หาเนี่ยอย่างนี้แหมันนั่นเนี่ยมันไม่รอด
มันลึกมันไม่ได้ว่ามันไม่ลึกมันลึกเนี่ย
ไอ้อย่างที่ลงน้ำที่นั่นน่ะ ลงมาได้แล้วปลาไอ้กดปลาขะแยงเยอะ
ตอดหำนะ
ลูกใครอะ ลูกหลานพี่มิ้นดิ เอ๊ะ
ลูกหลานตะมินเนี่ย
ลูกหลานเจ้าบอกมาพี่มาหาคอยพี่เดี๋ยวคอยหัดด้วยน้ำ
ไปเลยไปนู่น
มานี่มา
นู่นตาเรียกไปเล่นน้ำไป
มา
มันไปนะ
มาเลยปล่อยมัน
ไป
อยากให้เจอกันสิมา
ไม่กลัวนะเนี่ย
เนี่ยเด็กตะกรุดตกน้ำอ่ะ
เดี๋ยวมันก็เขียวแมนไปบ้านแค่นั้นน่ะ
อีป้อมมันกลับจากนา
มานี่
ถอดรองเท้าไว้
เนาะ อีคนยืนอยู่น่ะ
มาถ้าอยากลงน้ำมา
ไปกับตาไป
ซอยหนู
เลย
อย่าลงมันป่ามันที่เพิ่นที่
แน่ซอยหนูแน่มันยืนอยู่โขด
ปลามาสิตาย
มา
เอ้ยอีป้อมก็
กดคอ
มา
ไปเอิ้นพ่อใหญ่
มา มา
พร
มาอยากเล่นน้ำมาจะไปเชื่อตา
พ่อใหญ่พรก็ลงไปช่วยมันก็ชี้ใส่ตรงแอ่งเนี่ยซอยน้องน้องหนู
ตาไม่ให้อาบน้ำมาหานี่ มา มานี่
เดี๋ยวมันที่หนาวเอ้า
แน่อย่าไปเนี่ยสองคน
ไปเล่นไหม
โอ้ยคุณยายมิ้นเฮ้ยอย่าหลานหนาวเฮ้ย จะหัดมันไหวน้ำเปล่า
โอ้พ่อใหญ่พรขาอ่อนเลย
มันจะได้เก่งเอ่ะ
พี่แม็กมาแล้วมาจับมาพี่แม็ก
ยายมิ้น ก็หัดเก่งทุกคนแล้วเด็กหน่อย
ฮะ
ฝากช่องใหม่ไว้ด้วยนะ
โอ้พ่อใหญ่โม่งนึกพ่อใหญ่พร
จะบอก หัดเก่งทุกคนวุ่นวาย